สวัสดีครับสวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็พูดถึงศึกมวยไทย7สีนะครับสัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายนนี้แล้วนะครับก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับสิ้นเดือนกันยายนนะครับก็คู่มวยน่าสนใจหลากหลายคู่เลยนะครับเราไปไล่เรียงดูซิว่านะครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงว่าใครอะไรยังไงน่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกครับเป็นคู่ของเจ้าฟ้ามงคลส.โชคมีชัยนะครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็ก4พลังซึ่งเพชรเดชฤทธิ์เดี๋ยวนี้นี่ปล่อยขึ้นมา113ปอนด์แล้วนะคู่นี้น่าดูนะครับคู่นี้น่าดูเพราะว่า ผมมองว่าเรื่องของชื่อชั้นนะครับเรื่องของความเด่นความดังชื่อมาก่อนตัวอยู่ที่เพชรเดชฤทธิ์นะแต่เพชรเดชฤทธิ์เนี่ยต่อยล่าสุดคือประมาณสัก104 105 106ปล่อยมา108แล้วไฟนี้คือ113เลยส่วนในเจ้าฟ้ามงคลเนี่ยไอ้นี่ต่อยมาไม่เยอะครับต่อยมา20กว่าไฟเท่านั้นเองนะครับต่อยมาน้อยแต่ใจสู้ใจดีอายุ16นะครับแก่กว่าปีหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะไอ้เจ้าธนพลลูกพ่อพญาเสือมาชนิดที่ไอ้นั่นปากเขียวแล้วปากเขียวอีกนะครับส่วนตัวผมมองว่าคือคู่เนี้ยนะครับมันกินกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าฟ้ามงคลนะครับดูมีลูกตื้อลูกบูลูกอะไรดีกว่าเพชรเดชฤทธิ์เนี่ยถ้าเข้าอีหลอบเดิมก็คือยก4ก็หมดแรงนะครับก็ดูกันแล้วกันว่ามันจะอีหลอบเดิมไหมซึ่งไฟนี้ก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับถัดมาครับคู่ที่2ของรายการครับเป็นคู่ของสิงห์ฉลามนะครับสพงษ์อมรเจอกับยอดศิลปะรถสวยจ่าเจต116ปอนด์เท่ากันนะครับ ทางด้านสิงห์ฉลามเนี่ยนะครับล่าสุดก็ชนะเพลิงก่อนหน้านั้นก็ชนะยอดโอทีมาได้เคลื่อนไหว2ไฟแล้วที่อ้อมน้อยไฟ1ช่อง7ไฟ1ส่วนทางด้านเจ้ายอดศิลปะเนี่ยนะครับก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมาชนะน็อกเพชรนิยมไฟนั้นยังไม่ทันได้วัดอะไรหรอกนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนยอดโอทีมาเอาง่ายๆคือชนะยอดโอทีมาทั้งคู่นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ายอดศิลปะเนี่ยเก่ากว่านะครับก็ดูการผ่านมวยดีกว่านู่นนี่นั่นดีกว่าแต่เรื่องเดียวที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของสภาพร่างกายเรี่ยวแรงแหละนะครับเพราะว่าผมมองว่าสิงห์ฉลามเรี่ยวแรงดีกว่าฉะนั้นแล้วผมจัดไปที่สิงห์ฉลามแล้วกันนะครับจัดไปที่สิงห์ฉลามนะครับสำหรับคู่ที่2ส่วนคู่รองของรายการนะครับเป็นคู่ของทางด้านเจ้าทศกัณฐ์ช้างนครศรีเจอกับมหาหินเพชรเกียรติเพชร117ปอนด์เท่ากันมหาหินเนี่ยนะครับก็ซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรแหละนะครับมวยคนจัดนะครับส่วนทศกัณฐ์ช่วงหลังก็ชนะนิติกรมาได้แบบขาดท่อนเลยหลังจากที่ไฟแรกเนี่ยไปพลาดโดนนับ8ก่อนนะครับพอกลับมาแก้มือได้ก็สบายๆเลยนะครับผมดูแล้วดีกว่านะรวมๆแล้วดูดีกว่ามหาหินมากๆเลยนะครับแต่มหาหินเนี่ยนะครับมันก็จะดีตรงที่ต้องบอกว่ามันเป็นมวยคนจัดเท่านั้นแหละนะครับราคามันก็จะดีหน่อยนะครับฉะนั้นแล้วผมจัดไปที่มหาหินก่อนแล้วกันนะครับบรรยากาศซื้อบรรยากาศส่วนคู่เอกของรายการครับ ค่ายใหญ่เจอกันเองนะครับจอห์นพระเอกคอมแพคนะครับเจอกับทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมน122ปอนด์เท่ากันนะครับโดยที่คู่นี้เนี่ยนะครับไอ้เจ้าจอร์จเนี่ยนะครับล่าสุดชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มมาก่อนหน้านั้นเสมอแบบหน้าแพ้โดยที่อ้อมน้อยส่วนทางด้านเพชรสังวานนะครับก็คนบุรีรัมย์นะครับช่วงหลังก็จะมีชนะน็อกโรบินฮูดแล้วก็ชนะน็อกเพชรสยามนะครับแต่ปัญหาเดียวคือนะครับปัญหาคือเพชรสังวานเนี่ยทำน้ำหนักได้ไหม นะครับแต่ไฟนี้ก็ปล่อยขึ้นมา122ผมว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าถ้าทำน้ำหนักไม่ได้ฝั่งของพลันชัยคงไม่ยอมแน่ๆนะครับคงไม่ยอมเหมือน2ไฟที่ผ่านมาแน่ๆนะครับถ้าทำน้ำหนักได้ไม่มีปัญหาผมมองว่าเพชรสังวาลหลากหลายกว่านะครับไล่ทุบไล่อัดไล่ดีนะครับขอให้เดินทุบสักทีผมว่าจอร์จมีโอกาสนะครับสะดุ้งมีโอกาสช็อตยุบได้นะครับคุณนี่ผมชอบไปที่เพชรสังวาลนะครับวันนี้ที่ให้เนี่ยก็จะมีเพชรไอ้เจ้าฟ้ามงคลสิงห์ฉลามนะครับมหาหินและก็เพชรสังวาลนะครับนี่คือที่เด็ดที่มาฝากกันนะครับสำหรับศึกมวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้นะครับยังไงฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ